ตอนที่61ทำร้ายจิตใจและร่างกายของพระเอก3 นาที เริ่มนับเวลาถอยหลัง ช่วยด้วย นี่มันระบบหื่นมากหรือเปล่าเนี่ย ฉันแค่เผลองัดนิ้วเขาไปโดยไม่ได้ตั้งใจ มันใช่การกระทำของตัวประกอบตัวร้ายที่ไหนกันเล่า จะให้เราทรมานเขาต่ออีกตั้ง3 นาที คำเตือน ในท่านจะดูถูกการประเมินของระบบอันยิ่งใหญ่ไม่ได้นะขอรับ ทั้งหมดต่างสอดคล้องกับข้อมูลในฐานะข้อมูลใหญ่ การกัดของนายท่านในเมื่อครู่ถือเป็นการทำร้ายร่างกายที่เล็กน้อยที่สุด หยุดพูดนะ ยิ่งพูดก็ยิ่งแปลกไว้ <coughs> ก็ยังมีธุระคงต้อง ฮ่า อย่าเพิ่งไป ฮะ ข้า นี่นะ ไม่อยากให้เราไปงั้นหรือ สี่ ทำไงดี เราต้องคิดหาวิธีกัดเขาต่อจริงๆเหรอ จะน่าอายเกินไปแล้ว 3ฮะ นี่แหละ เมื่อครู่ข้าทำอะไรไป 2ลูกพี่ในเมื่อจะช่วยก็ช่วยให้ถึงที่สุดทีนะ พรุ่งนี้การสอบเข้าราชวิทยาลัยวิชาแรกจะเป็นวิชามารยาทดนตรี ท่านผู้เคยเป็นขุนนางมาก่อนคงจะคุ้นเคยเกี่ยวกับการร่ายรำในพิธีต่างๆเป็นอย่างดี ช่วยสอนข้าด้วยเถอะนะ <coughs> ได้ หัวหน้าผู้คุมสอบวันพรุ่งนี้คืออาจารย์เหอ นี่เป็นครั้งแรกของเขาในฐานะหัวหน้าผู้คุมสอบ เขาเข้มงวดและให้ความสำคัญกับกฎเกณฑ์เป็นที่สุด มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะสอบระบำแปดแถว เป็นการรำบูชายัญที่มีมาตรฐานสูงสุด โอ้ขอโทษ เผลอเหยียบเท้าของท่านเข้าอีกแล้ว เขาคงโง่มากเลยใช่ไหม ครั้งที่10เฮ้อจงหลัว นี่เป็นครั้งที่10ที่เจ้าเหยียบเท้าของข้าในเวลา1ก้านธูปยังไม่รวมที่ปักโดนแขนข้าอีก5 ครั้ง กระแทกหน้าท้อง3 ครั้ง ภารกิจเสร็จสิ้น <laughs> นี่เรามาชนะจริงๆ การซ้อมเต้นครูผู้สอนมักจะต้องเจ็บตัวอยู่เสมอ อะฮัม ดูท่าข้าจะไม่มีพรสวรรค์ในด้านนี้ เอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้เถอะ <laughs> อืม ในเมื่อจะช่วยก็ช่วยให้ถึงที่สุด คุณหนูใหญ่ พอแค่นี้ไม่ได้เหรอ เอ๊ะ ยามค่ำคืนเพิ่มจะเริ่ม